สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Story FPS นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ SA หรือว่าเซิร์ฟไซเวียนนะครับผม แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม VIP 3นะครับผมอยู่กับอีเวนต์เติมคูณ 2 นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม ไม่มีตัวละครนะครับ ช่องอาวุธเปิด 2 ช่องนะครับผม เหรียญชุบมี 14 เหรียญนะครับผม เครื่องประดับมีกระเป๋าในวงล้อเมจิกโบอันเดียวนะครับ วงล้อเมจิกโบหมุนไป 1 ครั้งนะครับผม วงล้อใหม่ยังไม่ได้หมุนนะครับ rank ระดับ Silver III นะครับผม rank เมคาเวล 13 แมกันสร้างเลเวล 10 สำรวจเวล 3 นะครับ ส่วนปืนก็มีตามนี้เลยนะผมก็มีปืน Lapis Dragon เวล 7 นะครับผม แล้วก็มีปืน Halo Knight นะครับผมเวล 4 นะครับผม แล้วก็มีปืน Fox M4 นะครับผม อัพสายฟ้าแล้วนะครับยิงผีสบายนะครับผม ส่วนปืนอื่นๆก็ดูเองนะครับ ห่อ VIP ไม่ได้ซื้อนะครับผมไม่มีการ์ดเดือนไม่มีการ์ดอาทิตย์นะครับ ครับผม ID นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครสนใจยังไงก็อย่าลืมนะผมแอดไลน์มาคุยกันนะครับผม ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ